สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับพี่น้องครับ คลิปนี้อาจจะบ่เป็นการกินนะครับเด้อ อาจจะเป็นการบำรุงรักษาสภาพเครื่องยนต์นะครับเด้อ คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพี่น้อง บ่แม่นเป็นช่างหรอกครับ แต่ว่าอันใดพอเฮ็ดได้ก็ต้องเรียนรู้แหมพี่น้อง ไปครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เด้อครับเด้อ นี่ครับ บ่เป็นช่างครับ บ่ได้เป็นช่างครับ แต่ว่าก็พอเฮ็ดได้ครับ เป็นพื้นฐานครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ประแจเบอร์ 17 เด้อครับเด้อ นี่ นี่ครับ มันสิอยู่หม่องนี้เด้อครับเด้อ นี่ นี่ครับ นี่ เด้อพี่น้องหมุนออกเด้อครับเด้อ ใส่ประแจเบอร์ 17 ครับนี่ ตบเด้อพี่น้อง ตบมาทางซ้ายเด้อครับนี่ ปัด นี่ครับ แล้วเราก็ต้องเตรียมแนวรองนะครับนี่ เพื่อที่จะเอาไปใส่ปอกไว้พี่น้อง เพื่อจะเอาไปใส่พวกหยอดโซ่จักรยานครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ หมุนออกครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นครับ ใกล้ออกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย บัดนี้เราก็จะมาเปิดตัวนี้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่ อันนี้คีบออกนะครับเด้อ นี่ครับ หมุนไปทางซ้ายเด้อครับเด้อ นี่ครับ บ่ได้เป็นช่างครับ แต่ว่าก็พอเดาได้พี่น้อง พื้นฐานพี่น้อง นี่ครับ ก็หาผ้ามาเช็ดเด้อครับเด้อ บัดนี้ ครับ เอาเสียบไปเสร็จละ นี่ เอาไว้นี่ครับพี่น้อง สำหรับปริมาณเนี่ย เราจะใส่อยู่ 0.7 เด้อครับเด้อ อันนี้ผมซื้อมาปรับอัน 1 ลิตรครับพี่น้อง เราจะใส่ลงไปนี่ 0.7 นี่ครับ เราก็โยกขาสตาร์ทจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ คันปกติคันคน คันเป็นช่างเขาเจ้าก็สิมีลม ลมเป่าเด้อครับ แล้วก็ไล่มันออกครับพี่น้อง นี่ครับ เราก็โยกจัก พอมันหยดก็เอาโลดพี่น้อง เฮาก็บ่ได้เป็นช่างเนาะครับเนาะ ก็พอเปลี่ยนได้ครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง ไปหาผ้ามาเช็ดหม่องนี้ก่อนครับ ไปเช็ดนะครับพี่น้องบัดนี้ เช็ดเอาพวกฝุ่นพวกหยังมันออกครับพี่น้อง แต่ว่าเวลาใส่ตัวนี้กลับเข้าไปนี่มันจะใส่ยากเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็อย่าฟ้าวใจร้อนนะครับ นั่นหักแล้วครับ มันงอครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ พี่น้องก็ค่อยๆจับค่อยๆบายเด้อครับเด้อ นี่ครับ เช็ดออกครับพี่น้อง โยกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพราะว่าหยัง เพราะมันบ่มีแนวเป่าแหมพี่น้อง ครับ นี่ครับ บัดนี้เราก็เตรียมพวกจั่งซี้มาใส่ไว้ครับ เพื่อจะเอาไปใช้อเนกประสงค์อย่างอื่นพี่น้อง อย่างเช่น หยอดน้ำมันโซ่จักรยานจั่งซี้พี่น้อง แล้วก็เอาไว้หยอดโซ่ตัวนี้พี่น้อง มันเลอะเราก็จั่งมาเช็ดเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง เอาไว้นี่ซะก่อน ครับ อันนี้เราก็สิมาปิดตัวนี้เด้อครับเด้อ ปิดเข้าไปเลยเด้อพี่น้อง คันผู้ใดบ่มีอุปกรณ์เครื่องมือก็เอาไปให้ช่างเขาเจ้าเปลี่ยนให้เด้อครับเด้อ ก็อย่าขันแน่นคักเด้อพี่น้อง เพื่อรอบต่อไปครับ นี่ครับ ก็เช็ดออกครับ รถบ่ค่อยล้างเด้อครับเด้อ มันน่ะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนครับพี่น้อง <coughs> มาครับ อันนี้เราก็จะเติมเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วแนวเจาะเด้ ปกติเพิ่นน่าจะเฮ็ดหม่องใสๆหม่องนี้ไว้เนาะครับเนาะ ปริมาณครับ ฝากเด้อครับเด้อ นี่เฮ็ดหม่องใสๆไว้ครับ หามันใช้บ่หมด คันพี่น้องบ่นั่นก็พี่น้องก็หาอุปกรณ์เสริมนะครับเด้อ พวกกรวยเด้อครับ ครับผมใส่ลงไปเลยครับ ตัวนี้เครื่องยนต์นี่ 0.7 เด้อครับเด้อ แต่ว่าอันขวดนี้ก็ผมซื้อมาลิตรหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ก็น่าจะพอดีดอกพี่น้อง เอาจักหน่อยก่อน เอาละพี่น้อง ครับ เป็นเฮาก็จะปิดตัวนี้กลับขึ้นไปเด้อพี่น้องนี่ครับ ปึ๊บ นะครับ มันสิใส่ยากจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง คันช่างเขาจะใส่คาวเดียวครับพี่น้อง ตัวนี้มันสิใส่ยากเด้อพี่น้อง นะครับ น่าจะได้แล้วครับพี่น้อง หมุนนะครับเด้อ หมุนเข้านี่ หมุนเข้าไปทางขวาเด้อพี่น้อง หมุนมาจั่งซี้เด้อครับ คันหมุนออกก็หมุนไปจั่งซี้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอเซครับ บาดนี้ครับ บัดนี้เฮาก็จะมาเก็บตัวนี้เด้อพี่น้องครับ ก็สิมีการจัดเก็บเด้อครับเด้อ บัดนี้ นี่ครับ เฮาก็สิมากรอกไว้พี่น้อง อันนี้ก็จัก 3 เดือนก็เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลากมันดนเด้อครับ เดี๋ยวเครื่องยนต์มันจะพังพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สู้ๆ พี่น้องครับ เก็บความรู้นะครับเด้อ นี่ครับ ทำง่ายๆ ครับพี่น้อง ไปครับ